ติดตามช่วงที่ 2 นะคะของ Business Headline ค่ะ มาดูตัวเลขการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยล่าสุดนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้
ค่ะ
3.94 จุดนะคะดัชนีอยู่ที่ 1,300.19 จุด มูลค่าการซื้อขายนะคะ 8,456 ล้านบาทค่ะ
ค่ะวันนี้ทิศทางตลาดหุ้นไทยนะคะก็ยืนในแดนบวกได้เป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชียค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณเตชธรลาภอุดมสุขผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์ตราสารอนุพันธ์ของบล.เอเชียพลัสค่ะสวัสดีค่ะคุณเตชธรคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวบวกขึ้นมาได้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้แต่ก็เป็นการบวกในกรอบแคบๆด้วยจากปัจจัยหนุนเรื่องอะไรคะ
ครับ ก็คงได้แรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ครับตลาดหุ้นยุโรปที่มีการปรับขึ้นในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
บวกต่อเนื่องมาถึงส่งผลบวกต่อเนื่องมาต่อสภาพตลาดในตลาดหุ้นเอเชียนะครับ
ค่ะ
ตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ก็มีตลาดฮ่องกงที่ปรับขึ้นมาได้ 1% นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วก็เป็นไซด์เวย์เชิงบวกนะครับ
ค่ะ
ก็คงมาจากคาดการณ์ว่า ตัวเลขเศรษฐกิจของหลายๆประเทศเองเนี่ยไม่ได้ออกมาดีมากนัก แต่ก็ไม่ได้ออกมาย่ำแย่นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยส่งผลบวกนะครับ ในตลาดพลังงานเองเนี่ยพวกสินค้า น้ำมันนะครับ พลังงานก็มีบวกเล็กน้อยโดยเช่นกันก็ทำให้ หุ้นกลุ่มพลังงานและกลุ่มที่ฟื้นตัวตามเศรษฐกิจโลกเนี่ยออกมาบวกอ่อนๆนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยเองจะเห็นว่าภาวะไซด์เวย์เนี่ยเราเห็นมาสักประมาณ หลายวันที่ผ่านมาแล้วนะครับวันนี้ก็ยังเป็นถือว่าเป็นการปรับตัวอยู่ในกรอบแคบๆด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้สามารถที่จะเบรกเทรนไปในทิศทางที่บวกมากหรือว่าลบมากนะครับลักษณะเขาก็ยัง
ค่ะ
มีลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแคบๆอยู่นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัว SET Index ของไทยเองในช่วงภาคบ่ายเองเนี่ยก็คาดว่าไม่น่าจะแกว่งตัวแรงเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าปัญหาการเมืองที่ทุกคนกังวลอยู่ตอนนี้เองก็ไม่ได้มีการปรับไปในทิศทางที่รุนแรงมากนัก
ค่ะ
แต่ก็ยังมีการชุมนุมอยู่นะครับ
ค่ะ
อินเด็กซ์ขึ้นมาทดสอบประมาณ ยืนที่ 1,300 ในช่วงเช้าเนี่ย ถ้าช่วงบ่ายยังยืนได้อยู่ก็อาจจะขึ้นไปทดสอบประมาณ 1,310 ถึง 1,315 แต่ว่าช่วงบ่ายถ้าเกิดตลาดหุ้นยุโรปเกิดมีการปรับตัวลดลงเนี่ย แล้วอินเด็กซ์เริ่มหลุด 1,300 เนี่ยอาจจะมีแรงขายทำกำไรได้นะครับนักลงทุนอาจจะถอยมาแถวประมาณ 1,280 นะครับ
ค่ะในส่วนของนักลงทุนเองนะคะที่ตอนนี้ก็มีเรื่องของผลการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่4ถ้าหากอยากจะเข้าไปเก็งกำไรเนี่ยนะคะมีคำแนะนำไหมคะคุณเตชธรคะ
คิดว่า การเก็งกำไรผลประกอบการกับ pricing ที่อยู่ตอนนี้ 1,300 เนี่ยอาจจะถือว่าไม่มีส่วนต่างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเหมาะสำหรับการรอให้มีการอ่อนตัวแล้วค่อยเข้ากลับไปหาหุ้นที่มีปันผลที่นักลงทุน วางแผนไว้แล้วน่าจะดีกว่านะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ครบถ้วนนะคะขอบพระคุณค่ะคุณเตชะธร
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเตชะธร
ค่ะ
ลาภอุดมสุขนะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์ตราสารอนุพันธ์บล.เอเชียพลัสนะคะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เราได้อานิสงส์จากตลาดหุ้นยุโรป
ค่ะ
ตลาดหุ้นสหรัฐ และก็รวมถึงเอเชีย ในเช้าวันนี้ที่ปรับตัวบวกได้จากถ้อยแถลงของนางเจเน็ตเยลเลนนะคะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐคนใหม่ที่ประกาศจะเดินหน้าลด QE ต่อไปค่ะ
ค่ะก็เป็นปัจจัยบวกแต่รอดูในช่วงบ่ายก่อนนะคะให้กรอบมาด้วย 1,310 ถึง 1,315 ด้วยนะคะถ้ายืนอยู่ก็สามารถเล่นหุ้นต่อได้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับ Business Headline ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเราทั้งสองคนรวมทั้งทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ